เพื่อนดาราร่วมเฮ นางร้ายหน้าสวยโดนขอแต่งแล้ว เรียกได้ว่าเตรียมสละโสดอีกหนึ่งรายแล้วล่ะค่ะสำหรับนางร้ายหน้าสวย อย่างมิ้นท์ณัฐวรา วงศ์วาสนา เพราะหลังจากที่ไปเที่ยวต่างประเทศกับนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรู หยางวิทวิทย์ฟูจิตนิรันดร์ฝ่ายชายก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงาน ขณะที่ทั้งคู่กำลังล่องเรือ ชมวิวสวยในต่างประเทศ ซึ่งสาวมิ้นก็ได้มีภาพความประทับใจออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย พร้อมแคปชั่นว่า "And I say yes, I will marry you anytime and anyway, love you @witwit_pkg 9/10/2023" ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า พี่มิ้นยินดีด้วยนะคะ Congratulations เย่ Congrats Congratulations นะคะ Congrats นะ ยินดีด้วยนะ Congratulations งานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีสนั่นเลยละค่ะ เพราะได้ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงแล้ว ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมิ้นท์และว่าที่เจ้าบ่าวด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะรักแล้วก็ดูแลกันมานาน จนหลายคนก็เชียร์ให้มีวันนี้เหมือนกัน